จังไหนจังวางสัตว์แจ็คกี้
อ่านอ่านเมืองในช่อดอกกุหลาบแฟนคลับบ้านใดครับ
อ๋อเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ
อ่านเบิ่งดูอ่านเบิ่งดู
หนูรู้นะ
เว้ย
ว่าพี่เหนื่อย
โอ้
พี่เก่งมากๆและไม่ว่าจะเป็นยังไง
นั่น
จะคอย support support คืออย่างไร
โอ้ย support เป็นกำลังใจทาง
ว่าจะคอย support และอยู่ข้างๆเสมอนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคุณลุง
เอาคือ
ผู้ใดส่งมาให้
เอาเพิ่นบ่เขียนซื้อเพิ่นติ
เพิ่นบ่ได้เขียนซื้อเพิ่นเอาแต่รูปมา
ใส่เราลูกคนอยู่ใส่
รูปอยู่ใส่เอามาเบิ่งกันน่ะ
ใส่ล่ะ
ผู้ใดสันเนบอันบอยสิริใจไปเอาหลานไว้ใส่คือมีผู้ชงดอกก็ไม่ไม่คุณลุง
เออ
เอาถือเอากันน่ะ
เอา
โอ้ยขึ้นน่ารักจะว่า
ถาข้าวหนึ่งถาข้าวหนึ่ง
เอารูปมาเบิ่งกันน่ะสู
ใส่รูปผู้ใดอ่ะ
ไปกันน่ะ เอาแต่รูปไม่เบิ่ง
โอ้ย เอา
ปีนมันปีน
มันปีนทางแม่สู
เอาหัวลงไปกระหักลังออกจน เอา
หันมาทางพี่
ตีขึ้นมากันนะหมด
โอ้ขอบคุณมากมากๆเลยครับ
ผู้ใดนี่
ผู้ใดก่อน
ผู้ใด
นางเอกหมอลำ
ผู้ใด
ผู้ใด
น้องน้องแอนน้องแอน
น้องแอนเป็นใคร
ซ้อซ้อ
ซ้อตีบอด อุ้ยกันเจียวมาไงปะนี่เขามาไปติดแล้วทั้งคานไฟบุญ
ข่อยว่าอยู่มือนี้ข่อยรู้สึกว่าผิดปกติซะเนี่ย
เป็นหาวพิษปกติบ่
บ่แม่นข่อยเป็นรู้สึก มีความลังกังวลจังไหนจะบ่ฮู้คือจะมีอย่างจังอย่าง
อันนี้แค่เอารูปมาซื้อๆได้นี่ยังซ้ำนี่
อย่าว่าคนมาเถอะ
ซัวโตจริงว่าอยู่ทำไหน